ขอเลยฮะ กด subscribe ก่อนเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับ กดเลย ติ๊ง นี่ มา
พี่ก๊อฟ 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 จะแอคไปไหนเนี่ย
อ้าวคุณผู้ชมไม่แอคได้ยังไงล่ะครับ คุณดูซะก่อน คุณดูประตูรั้วบ้านผมซะก่อน สวยขนาดนี้ประทานโทษ โอ้โห ในหมู่บ้านเขาอิจฉากันหมดแล้ว ไม่แอคยังไงไหวนะฮะ นี่ดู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 นี่มาถึงนี่เลยนี่รั้วบ้านเป็นไง สุดยอด สุดยอดขนาดนี้ ต้องไปเชิญคนที่เขาทำมาพูดคุยกันหน่อยละว่าทำไมทำออกมาได้สวยงามขนาดนี้ไปคุยกัน นี่ครับมาแล้วฮะผู้ที่เนรมิตให้ประตูบ้านผมสวยงามขนาดนี้ไม่รวมรั้วนะรั้วก็สวย perfect มากแนะนำตัวหน่อยครับจากที่ไหนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะของเรานะคะ จากบริษัท Bangkok Stainless Steel Gate หรือบริษัท JK Stainless Steel ค่ะ
โอ้โห งานสวยจริงๆสวยงามจริงๆเชื่อไหมเพื่อนบ้านแถวนี้นะมาถามผมหมดเลยจากบริษัทไหนเนี่ยไม่รู้ว่าเธอว่าจะติดต่อมาทำนี่เขาจะว่างไหมว่างไหมอ่ะ
ค่ะ ว่างค่ะ
<laughs> แนะนำตัวกันหน่อยว่าบริษัทนี้เปิดมายาวนานขนาดไหนนะครับ
ค่ะ บริษัทเรานะคะ เปิดมาประมาณ 35 ปีตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อเลยค่ะ ตอนนี้คือรุ่นลูกแล้วนะคะ เราทำทั้งสแตนเลสเหล็กค่ะเหล็กฉลุ
ครับ
ลายงานเลเซอร์ทุกอย่างค่ะ เราทำหมดเลยค่ะ งานอลูมิเนียมนะคะ เรารับทำครบวงจร built-in ต่อเติมบ้านค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำแค่ประตูรั้วบ้านอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ เป็นโรงงานทำเองเลยค่ะ มีโรงงานอยู่ลาดกระบังและเฉลิมพระเกียรติค่ะ
โอ้สองโรงงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไอ้พวกลายต่างๆของประตูอย่างเงี้ยฮะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายขนาดไหนครับ
ค่ะ เรื่องลายลูกค้าสามารถเลือกได้หมดนะคะ เราทำกราฟิกให้ค่ะ
ฮะ
คือลายมีเป็น 1,000 แบบเลยค่ะ ให้ลูกค้าเลือกสรรนะคะ
แล้วสีนะครับมีสีให้เลือกเยอะไหม
ค่ะ เรื่องสีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ตามแบบเฉด TOA ได้เลยค่ะ เพราะมันเป็นงานพ่นสีค่ะ ทำให้ได้ทุกสีเลยค่ะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะฮะแล้วรับประกันมีไหมเนี่ยที่เนี่ย
ตัวนี้รับประกัน 1 ปีเต็มค่ะ คือบริการให้ฟรีหมดค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีค่าบริการแล้วแต่อะไหล่เสียค่ะ ก็คือสามารถเรียกได้ตลอดค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าทำไปแล้วโรงงานปิดหรือว่าอะไรค่ะ เพราะเปิดมายาวนานแล้วค่ะ
เขาเปิดตลอดคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะตี 2ตี 3ยังเปิดอยู่เลยครับ คนถามว่าเปิดทำไมเนี่ยเขาบอกไม่ได้เผื่อลูกค้าสั่งงานด่วน นี่ สุดยอดจริงๆมาทางด้านนี้ฮะ
ใช่ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นช่องรั้วค่ะของบ้านคุณก๊อฟนะคะ ก็คือจะไม่ได้เป็นรั้วปูนค่ะ ตัวนี้คือจัดเต็มเลยเป็นลายเหล็กฉลุทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้แข็งแรงมากค่ะ คือเรื่องการขโมยคือแข็งแรงที่สุดค่ะ เพราะว่าเราใช้เหล็กแผ่นตันเลยนะคะ มาเลเซอร์ฉลุลายค่ะ
โอ
แล้วก็ทำสี
้
ใช่ค่ะ
ครับและเหมือนเดิมครับคุณอยากจะทำเป็นแบบว่าทานโทษนะข้างล่างนี่จะเป็นปูนครึ่งหนึ่งทำลายข้างบนอย่างเดียวก็ได้แต่อันนี้คือทำไปเลยทั้งบาน
ใช่ค่ะจัดเต็มจัดเต็ม
นะ สวย สวยมากสวยมากๆผมบอกเลยนะฮะเอ๊ะแล้วพูดถึงอปก.แล้วฮะอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ค่ะตัวอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสค่ะ เกรด304 ค่ะ ตัวนี้ เรามีให้ครบชุดหมดเลยนะคะล้อค่ะ
ครับ
เป็นล้อสแตนเลสคู่ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะเป็นลูกปืนแตกหรือว่าเลื่อนและไม่ smooth นะคะ
ฮะ
ชุดอุปกรณ์เสากันชนอยู่ด้านในบ้านค่ะมีให้ลูกค้าหมดครบชุดค่ะ
ครับ
พร้อมติดตั้งหมดเลยค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะฮะเขายังมีมอเตอร์เปิดประตูไฟฟ้าด้วย
ใช
โอ้โหคุณผู้ชมสุดยอดคือผมบอกเลยผมไปลองใช้แล้วนี่รีโมทอยู่ไหนเนี่ย
่ คือขับรถออกมานะคะ ฝนตกนะคะ ลูกค้าไม่ต้องมาเปียกฝนเลยนะ ขับรถเข้าบ้านได้เลยค่ะ
นี่ฮะเขาติดแบบบานแยกให้ผมคุณผู้ชมทานโทษนี่ฮะผมท่องไว้แล้วนะฮะ ขวาบานใหญ่ซ้ายบานเล็ก1 2 3ไปนะฮะ นี่ ซ้ายบานเล็กปั๊บ นี่เป็นไง โอ้โห smooth มาก สุดยอดมาก ยอดเยี่ยม นี่ครับมาดูด้านในเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเสาประคองเหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> เสาประคองกันล้มค่ะ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วใช่ไหมฮะที่เขามีข่าวกันว่าประตูรั้วมันจะล้มทับเจ้าของบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เรามีเสาประคองให้แข็งแรงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ
แข็งแรงจริงนี่เหล็กนะคุณผู้ชมผมไม่รู้เขาเรียกว่าขนาดไหนเนี่ยแต่หนามาก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ตัวนี้เราติดเหล็กให้ค่ะ
นะฮะมาพูดถึงมอเตอร์กันหน่อยมอเตอร์อัตโนมัตินะฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้มอเตอร์ค่ะของเรานะคะนำเข้ามาพิเศษเลยค่ะ ตัวนี้ราคาพิเศษแน่นอนค่ะ ถ้าลูกค้าหามอเตอร์ราคาหมื่นต้นๆนะคะ ก็คือสอบถามได้เลยค่ะ แล้วก็มีรับประกันมอเตอร์ให้ 3 ปี รับประกัน service 1 ปีค่ะ
นะฮะที่สำคัญนะครับตอนนี้เขามีโปรอยู่ด้วยย้ำโปรกันอีกรอบฮะ
ค่ะโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้เริ่มต้นของทางโรงงานเลยนะคะ จะเป็นโครงสแตนเลสติดอลูมิเนียมลายไม้ เริ่มต้น 3,900 บาทต่อตารางเมตร จากปกติตารางเมตรละ 5,500 บาทค่ะ ส่วนลายเหล็กฉลุนะคะ เริ่มต้นตารางเมตรละ 4,500 บาทนะคะ
นะฮะเวลาสั่งไปปุ๊บรอนานไหม
รอคิวประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 3 อาทิตย์ค่ะ
ก็ถือว่าเร็วนะ
ก็ถือว่าพยายามเร่งให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะว่าคิวงานค่อนข้างยาวค่ะช่วงนี้
น่าเห็นไหมดังอ่ะดังอ่ะงานดีอ่ะลูกค้าเยอะว่าแล้วก็โชว์นี่ฮะนี่ดูรั้วดูรั้วผมนี่ดูด้านนี้ดูเต็มๆไม่มีต้นไม้บังเดี๋ยวคุณดูนะพอประตูเลื่อนเสร็จปั๊บนี่คุณดูที่
<laughs>
โอ้โห สวยไหมล่ะ สวยมากนะฮะถ้าหากว่าคุณอยากได้งานประตูบ้านสวยๆแบบนี้อยากได้งานรั้วสวยๆแบบนี้นะฮะติดต่อมาเลยครับที่
บริษัท JK Stainless Steel Gate ค่ะ แล้วก็บริษัท Bangkok Stainless Steel Gate ค่ะ
เบอร์โทร
0908946942 แล้วก็ 0954566242 ค่ะ
ย้ำอีกครั้ง ราคาของที่นี่ถูกกว่าที่อื่นอย่างแน่นอนแล้วงานเขานะดีเลิศประเสริฐศรีขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเอ้ากดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ